นี่นอน
แน่นอน โอ้โห โอ้ยเต็มเต็มสะใจเลยคุณผู้ชมดูดิ
นี่ครับอืมนี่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 
อืมนี่
นี่
น้ำผึ้งมะนาวของแท้ครับพ่อ
เอ
ก้อนสุดท้ายใหญ่มาก
อ สุดยอด
โอ้โหอันนี้น้ำผึ้งเน้นๆเลย
เอาไปเลย น้ำย่อยขนาดแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่แล้วนะครับวันนี้ผมมีอุปกรณ์มาด้วยนะแล้วก็มีนัดกับพ่อนะครับอันนี้เป็นข้าวต้มกล้วยนะครับแม่ทำไว้เมื่อวานแล้วก็นี่เป็นอาวุธของเราไปเดี๋ยวไปหาพ่อกันนะครับ พ่อ
ฮะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พ่อมีอุปกรณ์อะไรบ้างผมเตรียมมาแล้วของผม
เกี่ยวแล้ว
นี่
เกี่ยวนะ
ข้าวต้มกล้วยแม่ทำเมื่อวาน
ลูกกล้วย
เดี๋ยวมาดูของพ่อมีอะไรบ้างนะครับอันนี้พ่อเตรียมไว้ใช่ไหม
เกี่ยวแล้ว
อันนี้ข้าวใช่ไหม
อืม อืม
โอ้พ่อน้ำพริกกากหมูไปด้วยเหรอ
น้ำพริกกับหมูไปด้วยกะ
กันไว้นะ
กันกันกันไหมกันไม่เหลือกี้นะ
<laughs> นี่พริกกากหมูครัวป่าไผ่ครับสนใจสั่งได้ครับขายของมาในตัว
<laughs>
<laughs> ข้าวต้มก็ไว้เนี่ยเนาะ
อืมแสนห้ากะเก็บง่ายนะ
ก็วันนี้ต้องนั่งรถนะครับเพราะว่าไกลหน่อยนะครับผม ไปไหนพ่อบอก
ฮะ
บอกคุณผู้ชมหน่อยเราจะไปไหนกัน
วันนี้ไปช่อน้ำผึ้งอ่ะ
น้ำผึ้งเนาะ
ผึ้งผึ้งป่าอืมผึ้งป่า
น้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งป่าเดือนห้าครับผม
เนี่ย
เป็นคลิปที่สองแล้วนะพ่อเนาะเพราะว่าเราเคยไปครั้งครั้งหนึ่งแล้ว
เนี่ยนะ อืม ข้าง
อันนี้เราก็จะไปหาพี่จายนะพี่จายก็คนที่พาไปหาน้ำผึ้งปีที่แล้วแล้วก็พาเราไปหาไข่แมงมันด้วย
อืมเนี่ย
เดี๋ยวไปเจอกันบ้านพี่จายนะพ่อเนาะ
เนี่ย
ตอนนี้เราก็มารับพรานหาผึ้งของเรานะครับนี่ครับ
อืม
พี่จายครับผม
ครับสวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะขึ้นเขาตรงไหนนะครับวันนี้ต้องได้ขึ้นเขาด้วยเดี๋ยวบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าใครสนใจน้ำผึ้งนะติดต่อเข้ามาได้นะครับ อันนี้หายไม่ หายไม่ได้
<laughs> ไม่ชอบอยู่อ่ะ
แต่พี่เขาหามาแล้วนะครับพี่เขาหามาแล้วเดี๋ยวเข้ามาดูเราก็มาจอดรถไว้ตรงนี้กันนะครับเราจะเดินขึ้นป่านู่นนะ อันนี้จะมีพี่ยะปะนะครับแล้วก็พี่จายจะเป็นคนพาเราไปหาน้ำผึ้งกันนะครับ เอาวะ
โอ้ยพอแถวถึงละ
โอ้ยขึ้นมาไม่ถึงกิโลเลยพ่อ
<laughs> แล้วก็ไป
ค่อยๆไปครับรอบนี้น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะต้องเดินไกลหน่อย ตอนนั้นเราแค่เดินขึ้นเขานิดหน่อยนะแต่นี่ต้อง เดินขึ้นเขาแล้วก็ไปหาอีก อันนี้ไม่ถึงเท่าไหร่เหนื่อยแล้วนะ <laughs> กินได้เหรอ
ของอร่อยได้ก่ะเอา
ไม่เอามั้ง
เอาก่ะ
มันแก่แล้ว
เอออันนี้มันจะกินแล้วเนอะ
เอาเลยเขาจะทำอะไรกินอ่ะ
เออเอาไปก่อนเถอะ บอกขึ้นนะเอาไปเอาละเอาเออมามาอีโง่
เอาเอายังไงเอาไงเนี่ย โอ้ อีง้อ
อืมอร่อยนะเนี่ย
ทำอะไรกินอ่ะพ่อ
เนี่ยโจนะโจอีโง่นะยอดนะอืม
จอเหรอ แกงได้ไหม
เกียงก็ได้เกียงก็ได้โจก็ได้นี่นี่นี่
อ๋อ โอ้นี่นี่
นี่ก็กินเนอะ
ผักเป้า
อืม
นี่ผมรู้จักกันเนี่ย
นี่นะอันนี้อันนี้เกียงแล้วก็เคี่ยวนะอะไรนะ
กินยอดมันเหรอ
เยอะก็ได้ไหวก็ได้
เจอผักไว้สองอย่างละ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็กินได้เนอะ
เอาไม่ได้ไหม
มันโน่มากอะ
พี่จายบอกว่าตอนนี้จะเข้าป่าจริงนะครับนี่ เมื่อกี้ยังเป็นสวนมะม่วงเขาอยู่นะทำไม้ไม้เท้านะครับ
เต้า
ไว้เดินเขา จริงๆเวลาเดินเขาควรจะมีไม้อย่างนี้นะ คนที่เดินป่าจะรู้นะครับ ว่าไม้นี้สำคัญมันช่วยพยุงนะครับ เราจะไม่ต้องใช้เท้าอย่างเดียว ใช้มือช่วยกำลังจากมือช่วยดันเนี่ย โอ้นี่ไง แขนเราช่วยพยุงด้วยไงเนี่ย โอ้
กันหมอกหมอก
มะเขือมอก นี่
ลองจะลองดูอ่ะ
ดอกมันหอมขนาดนี้เหรอ
เขาเรียกมะเขือมอกว่ากินได้
อะไรกัน
อืมมันจะออก
อืม
จะหวานแต่ก็หวาน กินได้ครับอันนี้
อะไรนะ
ข้างในนี่เนาะไอ้ข้นๆนี่เนาะ
อืม
อ่ากับไอ้เมล็ดมันนะกินได้
อืม
อืมแกมเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆหน่อยนะเปรี้ยวหน่อย
ของป่าเนี่ยถ้ารู้จักก็มีอะไรกินเยอะนะถ้าไม่รู้จักก็กินมั่วก็อันตรายเหมือนกันครับ กลิ่นมันจะออกคล้ายๆข่านะครับ คนล้างท้าย ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเทคนิค <laughs> ไปนี่ยังต้องเดินอีกไกลครับ
วันนี้สุดยอด
เหนื่อยไหม
โอ้ชอบน้ำผึ้งป่ามันจะทำร้านอ่ะ
ใช่
ยากนะ
เอาครับอันนี้เราเดินมาประมาณกี่กิโลไม่รู้ครับประมาณชั่วโมงได้แล้วเดี๋ยวเราจะเติมพลังกันมีมะพร้าวอยู่
เออเนี่ยละมาคือที่จะลิ้นก่อน มาป้า มาชอบพึ่งเข้าป่าอะไรนะครับเออ <laughs> ว้าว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 ได้ได้ อืม เอาทำเกือบก่อนเกือบเอา อืม มา เนี่ยเนี่ยตัวอืม นี่
สดชื่นครับอืม น้ำมะพร้าวเย็นๆน้ำมะพร้าวนี่ก็เพิ่มพลังเหมือนกันนะเป็นน้ำตาลทำให้มีแรงนะครับ
นี่ นั่นน่ะ
อืม
เฮ็ดล้มเลยนะเริ่มใจเนาะ
เห็ดอะไรครับ เห็ดป่านี่ไม่แน่ใจนี่ไม่ควรกินนะครับแต่กลิ่นมันเหมือนกินได้นะ
ใช่น้ำนะ
น้ำมะพร้าว
ป้ามเกียร์จับมือริมป้าลงเกียร์
เห็ดอะไรไม่รู้ครับคือมันอันตรายนะพ่อเนาะเห็ดเนี่ยเห็ดป่าเนี่ย
ล้างมือกับเจ็บ
<laughs> นี่กลัวเช็ดมือเลยเห็ดป่าถ้ากินมาโดนมีพิษเงี้ย
โอ้หาผมฟังนะ
หาหาอยู่เหรอ ช่วยช่วยกันหานะครับ เราแบ่งโซนกันหานะครับผม ก็ดูไปครับหาตัวผึ้งไป นู่นพ่อกับพี่จายเขาอยู่กันข้างล่างนะครับ เดี๋ยวลองไปหาเขาดูไม่รู้เขาเจอกันหรือเปล่า โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วคุณผู้ชมมาเจอของจริงแล้ว เฮ้ยแต่มันชันมากเลยนะครับดูดิ โอ้หาน้ำผึ้งป่าไม่ใช่ง่ายๆนะครับคุณผู้ชม
นี่นี่
นี่คุณผู้ชม
นี่นี่นี่
อ๋อเป็นรูอย่างนี้
อืมนั่นนั่น
ไอปีที่แล้วเราที่เราไปเอามันที่จะไม่ชันขนาดนี้นะครับอันนี้จะชันหน่อยโอ้นี่นี่บินออกมาเลยเห็นไหม คุณผู้ชมเห็นรูไหมเนี่ยตรงนู้นแหละออกมาแล้วครับ
เจอละ
เจอแล้วพ่อ
ทะลุถุงมือ
เฮ้ย
ตัวขานี้มันออกมาได้นะ
อ่า
ฮะมันต่อย
ใช่ ใช่มันต่อยมือเลย
เหรอ
โดนแล้วครับผมเฮ้ย
แบ่ง
กางเกงยีนก็ทะลุเนี่ยแต่นี่อันนี้เข้าเข้าไม่เยอะ
แบ่งกันแบ่ง แบ่งกันไปคนตัวสองตัว
บอกไง
อันนี้เข้าไม่เยอะโดนโดนหน่อย อือหือ โอ้หายนะเนี่ยพี่จายบอกว่าถ้าน้ำถ้ามันดูอย่างเงี้ยน้ำน่าจะเยอะ มีห่วงน้ำมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับคุณผู้ชม อ๋อนี่อยู่ใต้กิ่งไม้เนาะนี่ไง เจอแล้วครับนี่ โอ้ย
โดนโดนน้ำมัน
อืมดู นี่คุณผู้ชมเห็นไหม พอเข้าไปถึงน้ำผึ้งมาแล้วไม่ค่อยดูแล้วครับ
อ๋อน้ำผึ้ง
โอ้ใหญ่อยู่นั่นน่ะ
นี่
โอ้มีแหมนายบุญว่าจะ
โอ้มีเห็นในพงอ่ะโอ้ฮัลโหล
โอ้มันยาวมันยาว
โอ้ ยาว
ดีขนาดนี้
อันนี้อันสุดท้ายมาแล้ว
อันน้อย
อันน้อยอันสุดท้ายมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ
มันจะมีมันจะมีเกสรผสมด้วย
โอ้มีเกสรโอ้ใช่ใช่ใช่ ดูคุณผู้ชมตรงเกสรตรงเนี้ยมันจะแบบข้นๆหน่อยอ่ะโอ้ย
ฮะ
โอ้พ่อใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยาย
นี่ใหญ่ใหญ่อยู่
อะไร
เนี่ยตัวอ่อนอะ
เออ
โอ้ตัวอ่อนมันใหญ่มันอยู่แล้วเนี่ย
ต้องคิดดินนี่
ขี้ดินออกกันเนาะ
มีดินมีดิน มีดิน
อืมตรงนี้จะเป็นน้ำผึ้งนะครับนี่เป็นตัวอ่อนอันนี้เราจะแยกกะเอา
แยกครับ
แยกเนาะ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเข้าไปมันจะผสมกัน
นี่คือเราจะแยกนะครับเพราะว่ากลัวตัวอ่อนเนี่ยมันแตกใส่น้ำผึ้งไม่งั้นน้ำผึ้งจะเสียนะครับ
อันนี้ผมเอา
อ๋อนี่เป็นเกสรมัน
ครับเกสร
เกสร
อาหารของมันกินเลย
เอาเอา
อ๋อเดี๋ยวไว้
กินเลย
เอา
พ่อชิมนะพ่อชิมเป็นเกสรมัน
ไอ้ฉันลองจิ้มอ่ะ
แล้วก็น้ำผึ้งด้วย อือเป็นไงครับ
หอม หอมหอม
เอาไม่ออกท่า
อืม
มันมีท่าแล้ว
อีกอะหม้อขนาด
มี
สุดยอดน้ำผึ้งป่า เป็นอย่างที่สอนมันอ่ะ
เกสรมันอันนี้ยังไม่ใช่น้ำจริงยังเกสรอยู่แยกน้ำผึ้งออกจากตัวอ่อนนะ
หอมมาก อืม อืม
ตัวอ่อนนี่เดี๋ยวใส่ให้ปรุง
ใส่นี่ก็ได้
อ่าเลยพ่อเก็บไว้
เดี๋ยวนะ
นี่จะไปทำอาหารกลางวันนะครับ
เนี่ย
น่าจะเอายากนะมันยาวมันยาว
ยาวเนาะนี่ยาวเนาะ
ครับมันยาว
อ๋อเนี่ยเป็นสองชิ้นเลยเนาะ
ครับมันมันยาว
มันยาว โอ้โหอันนี้พ่อดูดิ มันใหญ่จริงนะอันนี้ใหญ่จริง
โอ้ เนี่ยอันนี้ปิดปิดหน้ามันดีน้ำมันจะสวยไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้
เตรียมเพื่อ
เดินขึ้นเขามาก็คุ้มค่าอยู่ครับเหนื่อยก็แต่ว่ามันอย่างนี้โอ้โหได้น้ำผึ้งป่าแล้ว
แต่ห้องนั่งเนี่ยมันเหนื่อยนะมันเกี้ยวนะ
โอ้ดู ดูคุณผู้ชม
ลูกมันสวยอยู่ไง
อืมตัวอ่อนนะ แยกกันเลยครับน้ำผึ้งตัวอ่อนครับผม
อืม
โอ้ยชิ้นเมื่อกี้ยังมีอีกเหรอเนี่ย
อันอันเนี้ยต้องให้ลุงกิน
โอ้เอาพ่อ
ว่า
กินเลยครับ
โอ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
อันนี้นี่พี่ใจไหวพ่อชิมนี่
นี่นะ
อ่า เนี่ยเนี่ยตรงก้อนเนี้ยใช่หมดเลยเนี่ย
มา
เอาครึ่งเลย
นี่เนาะ
อืมอืมอืม
อืมไหนไหนไหน
อันนี้อันนี้นี่นอน
แน่นอน โอ้โห
อืม
แสบคอ
อ่ะ อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาด อี้กะอี้กะเหมาะขนาด
นี่
สุดยอดนะ
แสบคอไหม
มันแซ่บเนอะ
ไม่แสบอ่ะ
อืม
หวานรสชาติไหม
มันมันมันจะเหมือนน้ำตาลแล้วน้ำตาลในแสบ
หวานหอมครับ อืม อืมมันแซ่บ
อ๋อเหรอไหนผมขอกินหน่อยพ่อนี่อ่ะ
เอ้า
มันหอมหอมมาก
อืมได้เอาปากออก
โอเค
ลืมถอดหมวกหมวกผมมันเนี่ยหมวกผมมันกันเลยเพิ่งลืมถอด
อืม
มันหอมอ่ะ
อืมหอมนะ
อืม
อืม เจ็บคอไหมเจ็บคอ
อืม ไม่เจ็บจริง
อืมอืม
อืม
อืม อืม
มีครีมด้วยนะเอาเอาครีมมาให้ผมก็ได้อ่ะ มามาผมอ่ะ
อืมอืม อืม
อืม
มันแสบคอเนี่ย
มันไอ
มันจะแบ่ง
อันนี้มันจะขยายไปเรื่อย
แม่พญามันอ่ะที่ไข่
อืม
ๆอันนั้นเป็นตัวอ่อนมันนะ
อ๋อ
นี่ตัวนี้คุณผู้ชมเนี่ยเขาบอกเป็นที่อยู่ของนางพญา
มัน
ถ้าเกิดตัวนี้มันขยายออกเป็นตัวออกมาเนี่ยมันจะไปสร้างรังใหม่แยกออกไปอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นที่อยู่ของนางพญาเนี่ยดูดิ
อืม
ต้องตัดสองสองครั้งนี้เลยนะครับมันออกมาทีเดียวไม่ได้มันยาว โอ้โหนี่ไงข้างในมีแผงดูดิ โอ้โห โอ้นี่ตัวอ่อนก็เต็ม
ตัวตัวอ่อนไม่ถึงนี่น้ำมันมีถึงนี่แล้วครับ
อ๋อนี่น้ำนะ
ครับนี่น้ำมันมน
อ๋อ โอ้แต่แต่แต่ผมนึกว่าตรงนี้เป็นตัวอ่อนว่ะ
ตัวอ่อนให้นี่ตัวอ่อนนะ
อ๋อตัวอ่อนนี่เดียวนี่น้ำผึ้งโอ้
เฮ้
น้ำเยอะเนาะ
ปิดแล้ว
น้ำเป็นแผ่นใหญ่เลย
ถ้ามันเก็บไว้แล้วมันจะปิดหมดอ่ะ
โอ
เก็บเก็บเต็มแล้วก็มันจะปิดหมด
้ นี่แผ่นนี่คือน้ำผึ้งหมดนะครับคุณผู้ชม นี่นี่ดูดิโอ้
โอ้
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห อันนี้ถือว่ารังใหญ่ก่อนใหญ่ตัวนี้มียังวะ
มีก็หลายใหญ่
มีมี
มีเนาะ
เลยนี่มี
เคยได้เยอะสุดได้สิบสองขวดลังหนึ่งอะ
อันนี้สักกี่ขวด
อืม
สี่ขวดนี่ได้อยู่ครับ
ประมาณสี่ขวดแล้วอันนั้นสิบสองขวดอ่ะ
สี่ขวด
เออ
อีกสองเท่าอ่ะโอ้โห
อืม
อันนี้นะครับใครสนใจน้ำผึ้งป่าแท้ๆนะครับก็สั่งเข้ามาได้นี่แหละครับจะให้พี่จายหาเนาะก็หาอย่างนี้นะครับ
วันนั้น
ของดีอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่ไหนที่ป่าอ่ะ
เฮ้ยสุดแล้ว
สุดแล้วครับ
สุดแล้วสุดแล้ว
สุดแล้ว ตัวอ่อนสวย
โอ้โหตัวอ่อนเราก็เยอะนะงั้นเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อนไหม
เตียงนั้น
เดี๋ยวค่อยหากันต่อนะครับจะได้มีแรงนะครับอันนี้เราก็เดินกันตั้งแต่เช้านะครับผมเที่ยงกว่าแล้วครับพอดีเลยคุณผู้ชมให้ตัวอ่อนนี้เอาไปทำ
เตียงเครื่อง
มื้อกลางวันเราครับ ไปเดี๋ยวเราจะ ทำอาหารกันหน่อยนะครับแล้วก็จะมี น้ำพริกกากหมูด้วย กินข้าวกันเติมพลังกันก่อนเดี๋ยวไปหาต่อครับ ไม่หาต่อหาผึ้ง <laughs> อันนี้เราจะทำที่ก่อไฟเนาะ
เนี่ยออกให้นี่
ก่อไฟก็ต้องขุดเนี่ยกลัวมันไหม้ป่านะครับเราต้อง กันทำทำแนวกันไฟก่อนอันนี้เราก็จะใช้เป็นแอปผึ้ง ห่อแล้วก็ไปแอปไฟนะครับไปใช้ใบตองนี่แหละก่อไฟเสร็จเรียบร้อยครับผม ต่อไปครับหน้าที่ครัวป่าไผ่แล้วครับ
อืม
<laughs> ตัวอ่อนของเรา
อ่อนทุกวัน
ปึ๊บ นี่หนึ่งลังครับ
เนี่ยหมดแล้วเนาะ
อ่ามีหมดเลยนะ อันนี้ก็กลางๆไม่ค่อยมีนะครับเราก็จะเอาเฉพาะที่มี อืม
โอ้โห
ง่ายๆครับปรุงด้วยเกลือชูรสครับผมโอ้โหนี่ไม้เท้าเนี่ยครับจะใช้เป็นแบบที่ปิ้งเลย
นี่ครับ <laughs> ไปเช่าเนี่ย
อืมนี่ไง <laughs> อันนี้เป็นตอก
ออกมา
นี่
เริ่มห่อแล้วครับผม
ห่อเลยครับ หาสดสดแอปสดสด <laughs> แอปใหญ่มาก อันนี้เราใช้ตองตองกล้วยที่เราห่อข้าวมาครับลองลองสักหน่อยปิดข้างนอกด้วยใบตองตึงนะครับ มาได้ตอก นี่ไหนดูหน่อยพ่อ
นี่ครับ แอบผึ้งนะครับ
เรียบร้อยครับผม
เอาละครับยอง
นำไปใส่ไฟครับผม
ยองยองบนไฟ
แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วครับผึ้งมันสุกง่ายแล้วครับเราจะมากลับด้านกันเนาะพ่อเนาะ
นี่นี่กลับร่างก่อน
โอ้นี่ไง หอมเลยอ่ะกินหอมมาแล้วอ่ะ อย่างเงี้ยแหละครับได้กินของสดๆหาเมื่อกี้นี่เลยแล้วก็ทำกินเลยครับ เบียงเรา นี่ กินทั้งตัวอ่อนกินทั้งน้ำผึ้งครับผมมื้อนี้ โอ้โห
น่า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 
ได้แล้วเนาะ
ได้ละได้ละชุกละเอาละครับเอาละครับ
ไป โอ้อยู่ในป่าตองตึงนี่ง่ายเลย
เอานี่
ไป ปึ๊บ
เอาละครับ
โอ้ยสุกแล้วดูดิ
โอ้โห
โอ้ยสุกจะไหม้แล้วนะ
โอ้โหดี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 
อืม โอ้ยเต็มเต็มสะใจเลยคุณผู้ชมดูดิ
นี่ครับ
ไหน
หอนหอนหอนเอา
อืมอีกรอบพอไม่ทันเห็น
อ
อีกรือบอีกรอบ
ม เอาเอาเอา
อืมเป็นไงครับ
มันเอาไว้มันนะ
อีกาเพื่อขนาด อีกาอีกาเพื่อขนาด สุดยอดมันหอมขนาดเลย
มาครับมา
มาเลยครับมามามาครับ
มากินข้าวกันมามาพี่ใจ
มามาพี่ได้มามาให้ปะ มา
ให้ชิมดู
นี่นี่นี่
อันนี้เอาอะไรพี่เทเลยหมดเลย เอ่อน้ำพริกกากหมูครับ
มีกากหมู
ลองชิมดูเดี๋ยวให้ให้อ่ะลองลองน้ำพริกกากหมูกัน
ลอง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 ชิมก่อนหน่อย
ลองลองดูก่อน
ลอง
เอาจริงอร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะเอาความจริงเลย
นี่ เอาหน้าป่าหน่อย
ความเผ็ดน้อยไปไหมพี่อาจจะพี่อาจจะกินเผ็ดไงเอา
อืม
เป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยนี่
อร่อยมันมันจะกรอบๆเนาะ
อ่า
กรอบๆออก
เนี่ยสุด
มันไม่ค่อยเผ็ด
อ่าไม่ค่อยเผ็ดนี่ใส่เผ็ดน้อยผ่านอยู่เนาะ
ครับ ทานทานโอเค
ผ่าน
อร่อยอร่อย
ครับ
นี่นี่นี่ปลุยหน่อยก่อนเนอะ
นี่อันนี้มาฝากเลยอ่ะฝากฝากเลย
อืม
ครับผมครับ
นี่เย็บปลาด้วย
ฝาก
มาครับกินข้าวกัน
เก็บไปก่อน อืมเขา
เอาเลยครับ ช่วงนี้กันเลย
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน อันนี้
คุณผู้ชม
มาครับคุณผู้ชม แอบพึ่งครับแอบพึ่งแล้วป่ากินแล้วป่านะครับ
ยับใหญ่มาก หนึ่งรังครับจัดหมดเลย ไอตัวอ่อนเนี่ยมันจะออกมันๆหวานๆนะกินกับพริกกากหมูจะออกเผ็ดๆเค็มๆมีรสชาติเงี้ยเข้ากันอยู่แล้วเนี่ย
อืมมัน มันหอมเนอะ
งั้นเอางี้เลยเนี่ยดูดิ นี่กากหมูหน่อย อืมมาครับ อืม เปล่านี่ไหมน้ำผึ้งมา
เร็วเร็ว
อืม
พอเขากินเขากินมือ
อืม
ตอนห้วนเนี่ยเนอะมั่วนะ
อืม
ถ้ามันเย็นมามันมันมีขี้ผึ้งอ่ะ
ครับ
อืมมาแล้ว
เหมือนขนมเลยพ่อ อืม
อืม มันหอม
หอมไหม
กินหลอกยาเขาก็บอกว่าถูกมันหอมเลย
นี่
ที่มันเจ็บคอเลยมัน
ดอกไม้ป่า
อิ่มเรียบร้อยครับอันนี้เราก็ก่อนจะไปนะครับเราก็จะจัดการไฟก่อนเอาน้ำรดอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับให้มันมอดสนิทเลยป้องกันไฟป่านะครับ เจอเหรอ
ไปไปได้ละ ได้ละกะ ที่ไหนที่ไหน ที่ไหน นี่
นี่เห็นตัวไหมข้างในสองตัวนะเห็นไหม นี่เห็นบินออกมาเห็นไหม
โอ้มีใช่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 โอ้
หนึ่งสองสามตัว
มันอยู่นี่กันนะเนาะ
เจอแล้วครับอีกหนึ่งรังครับผมโอ้โห
เจอแล้วเจอแล้ว
ขอบคุณที่ยะป่านะครับเจอแล้ว
อย่าป่าอย่าป่า
ที่ยะป่าเจอนี่ตอนนี้อ่าพ่อก็หาที่ร่ม หาที่ร่มพักรอก่อน
เออนั่นแหละ
<laughs> ไปเดี๋ยวเรามาขุดกันครับ โอ้โหมาแล้วครับ
วุ่นวายแล้ว
นี่ เอาละครับเอาละครับ โอ้ย มันเยอะกว่าเมื่อกี้ไหม
เยอะ
พ่อขึ้นมาดูไหมแม่มันเยอะมากเลยอะ
ผมไปผมไปอันกันมันอะไรมาเนอะ
ดูมันต่อยถุงมือผมอะเนี่ย
เออนั่น
เนี่ยดีนะถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่ก็จบเลยครับ ดูไม้มันติดเนี่ยโอ้ปรับเลย
เล่นมอง
อือหือ ออก โอ้ติดอะไม่ออกเลยเนี่ย อันนี้แม่มันเยอะจริงคุณผู้ชมดูดิ แต่รังเป็นไงไม่รู้ครับต้องมาลุ้นกัน นี่ชิ้นแรกครับ
อืม มันจะ
อ๋อยังมีอยู่แต่มีเกสรเนาะ
อืม ครับ
เกสรเยอะหน่อย
มันจะปนนะ
ครับ เกสรครับรังนี้จะเป็นขี้ซะส่วนใหญ่นะครับ
อืมก่อนก่อน
นี่นี่นี่เปรี้ยวๆเลยนะไอ้ที่ทำ
เขียนนี่เปรี้ยวๆ
อืมมันจะออกเปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวหวานๆอืม
ๆเพราะมัน
อืม
อันนี้มาเอานะ
อืม
มันไป
นี่ครับอันไหนที่แบบเกสรเยอะๆเราก็ไม่เอานะครับ
ออกสีม่วง
คือไม่ต้องห่วงเลยครับน้ำผึ้งนี้จะได้แบบน้ำผึ้งคุณภาพแน่นอนครับ จะมีวิธีเอาน้ำผึ้งที่แบบไม่ต้องบีบด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านนะครับบ้านพี่จายเขานะครับเขามีเทคนิค
เหมือนไอ้นี้เนาะขี้มันตัวนี้ผมจะมาเอานะครับเนี่ย
ครับ
ผมจะเอาแต่ตรงนี้ครับ
นี่ครับตัดเอาเฉพาะตรงน้ำผึ้งครับผม
อืมมันอยู่ปนกัน
พ่อทำอะไรอ่ะ
เด้งฟังพอ
สองสองสองกล้องเหรอ อันนี้อันนี้มีอยู่
ครับมีอยู่ครับเป็นน้ำมันเยอะอยู่
มีข้างบนนะ อืม ดู มันจะเป็นแผงนี้เลยครับคุณผู้ชมดูดิ เกสร เกสรเอาออกครับ
ก็น้ำผึ้งมีอยู่นะเนาะ
อืม โอ้โห นี่น้ำผึ้งเนาะ
วันนั้น
ครับน้ำผึ้งมัน
เดี๋ยวลองหักให้ดูหน่อย อืมนี่ โอ้ย
มันก็น้ำผึ้งเป็นแผ่นหมดแล้วเนาะวันนั้นนะ
สุดยอดเลย อืม นี่นี่นี่ขอดูนี่หน่อยนี่ใช่หมดเลยดูดิ
แม่นหมดแล้ว วางไว้ได้
อืมนี่ มันอยู่ข้างในเนาะ
ครับ
โอ้ยถ้าเกิดว่ารังเนี้ยครับคุณผู้ชมครับ เกสรไม่ค่อยเยอะมีแต่น้ำนี่โอ้โหจะขนาดไหนครับ
โอ้โหคนละเยอะอยู่น่ะ
โอ้ก้อนนี้ก็ใช่เลยนะพี่โหจับดูหน่อย
อ่ะเอาเอา
อันนี้สวยสวย
เดี๋ยวอ่ะ
นี่ โอ้หนักๆเลยนี่โอ้เป็นก้อนเลยพ่อเหมือนไอปีที่แล้วอ่ะที่ผมให้พ่อดูเนี่ย
ไหน
เป็นทั้งก้อนเลยเนี่ย ก้อนนี้ใช่หมดเลยอ่ะ
ขอหน่อยนี่ก่อน
จะกินเหรอ
นี่เติมน้ำสักหน่อย
อ๋อจะทำน้ำมะนาวเลยเหรอเดี๋ยวเราเอาน้ำก็ได้พ่อ
อืม เอาเนี่ยนี่นี่ฮะ
รอน้ำดีกว่า
เออเอาน้ำเอาละ
โอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวดูนี่ก่อน
เอาเอาอันนี้ก็ได้หรอ
นี่นี่นี่ไปให้ดูเลยดู
เอา เอาเอาเดี๋ยวจะเอา ตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
โอ้ยนี่นี่นี่เอาพ่อบีบมะนาวใส่เลยเหรอ
อืม
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเอาผมเอานี่ใส่ได้เอาใส่นี่ก่อน
อันนี้มีหน่อย
อืมนี่นี่
แค่นี้นะ
เอาเลยเนาะ
ชิ้นนี้เลย
เดี๋ยวหน่อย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 
พ่อจะหั่นเอาสองชิ้นพี่
สองนะ
อ่า
เอาเลย
อืมนี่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 
อืมนี่
นี่
น้ำผึ้งมะนาวของแท้ครับ เอาพ่อ
อืม
อืม
เปรี้ยวหวานชุดยอดอ่ะ อืม
ใส่มะนาวลงไปละ อืม อือหือ
สุดยอด
พอมีมะนาวแล้วมัน มันไม่หวานเกินไปเนาะ
อืม
มันตัดกันอ่ะโหเข้ามาก
เปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
อืมไอ้แรกๆมันเราก็มันมีแต่เกสรแต่พอหลังๆมาดูดิโอ้รังนี้ก็เยอะเนาะพี่เนาะ
โอ้
เยอะกะ
ยน้ำมันไหลน้ำมันไหล
โอ
เออ้
ย
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย้
โอ ย
ตีมหันเนอะ
โอ้ยเยอะมาก
นี่แบบเยอะเยอะขนาดนั้นน่ะ
เยอะโอ้ย
เอาทุกนี่ติดติดหมดเลย
โอ้โหก้อนสุดท้ายอุ้ย อุ้ย พ่อ
เอ
ก้อนสุดท้ายใหญ่มาก
อ สุดยอด
โอ้โหอันนี้น้ำผึ้งเน้นๆเลย
เอาไปเลย น้ำย่อยขนาดแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมเป็นก้อนเลยเนี่ย
ดูดูดูนั่นมาตัวตัวล่างไว้เนาะ
อืม เจอแล้วเหรอ
เนี่ยฮะ
โอ้ยเจออีกรังหนึ่งแล้วครับไปไปไป
ไปไปเฮ้ย
อันนี้ก็จะเป็นรังที่สามนะครับผม
ไหน
โอ้นี่อยู่ในโพรงก้อนหินเอาไงพี่เนี่ย
เดี๋ยวจะขุดข้างล่างเนี่ย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนนะ
มันได้ยินเสียงไง นี่ไงมาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว อ๋อเห็นแล้วเห็นเอาเป็นข้างมัน มันบันลึกหน่อยนะครับเดี๋ยวเราออกมาแล้วค่อยมาดูกันรังเก่ามาแล้วเนาะ
อืม มันจะเก่าแล้วแต่ว่าน้ำมันมีอยู่มันเอามาใส่ไว้อยู่
อืม
น้ำมันก็จะมีเอข้างในก็จะเป็นน้ำน้ำนี่จะเหนียวเหนียวขนาดนั้นเนี่ยนะ
มันเป็นเหนียว เหนียวเหลือธรรมดา
อืม
เหนียวขนาดแต่เดี๋ยว คือปอกกินดูเนาะมันจะเหมือนอันใหม่ก่อน
ครับ สีมันจะเข้มจริงคุณผู้ชมรังมันอะอันนี้เก่าแล้วครับคือกำลังจะย้ายกันแล้วแต่น้ำนี่ก็ใช้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับเพราะว่ามันปิดหน้ามันไว้นะ
นี่
อันนี้
ตัวผู้กะ
อืมเข้าใจ
ตัวปูที่เขากินตะเกียที่มันลูกมันตัวใหญ่ๆนะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้มันจะต่อยนะคือว่ามันมันสามารถต่อยได้เขาจะผสมพันธุ์อย่างเดียวมันอันนี้จะเป็นตัวผู้
จำมัน
อ๋อใช่คุณผู้ชมดูมันไม่มีที่ต่อยนะ
ตัวมันใหญ่แต่ว่ามันต่อยไม่ได้
อืมนี่นี่ไม่มีที่ต่อยอันนี้เราผสมพันธุ์นางพญาเดี๋ยวกะ
เออมัน
นั่นแหละครับ
ผสมแล้วตายให้นะ
ครับ
อืม
ผสมแล้วก็มันจะตายแล้ว
อืม
โอ้ลองชิมหน่อย
รังมันก็สีเข้มหน่อยนะพ่อเนาะ
อืมฉีกๆแข็งๆหน่อย
ครับ รสชาติเป็นไงบ้างต่างกันไหม
รสชาติเหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ
แต่มันเหนียวหน่อย
อืม
มันเหนียว
ไหนผมลองชิมหน่อย
อืม
อืม อืม อืมรสชาติเหมือนกัน อืม รังมันก็แข็งนะ
อืม
รสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะไม่ต่างกันเลย
อืม
เนี่ยอยู่ที่นี่แหละของดีเรา ไปเดี๋ยวเราเข้าไปบ้านพี่ใจนะครับแล้วเราไปดูวิธีกรองเอาน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งจะค่อยๆหยดไป
วิสีนายำมา
เสียดายรังสุดท้ายเนาะ
ครับ
รังสุดท้ายมันเป็นแบบรังเก่าปีที่แล้วน้ำผึ้งไม่ได้เยอะครับนี่เราแยกแยกถุงเลย
เดี๋ยว ต้องแยกครับเอากองก่อนต้องแยกที่น้ำมันจะเหมือนกันครับ
อ๋อ อืม ครับ
นี่ที่เก่าเหรอพัง
อันนี้เป็นน้ำผึ้งเก่าน้ำจะไม่เหมือนกันโอ้พงที่สองอ่ะเรานึกว่ามันไม่เยอะเนาะ
ครับ
ดูแล้วโอ้โหมันอยู่ข้างใน
กองขั้นขั้นตอนแรกนะครับ
อืม กรองขั้นตอนแรก โอ้โห ดูข้างล่างนี่หยดจึงๆหยดจึงๆนี่คือน้ำผึ้งนะครับ โอ้ย โธ่ ในนี้ก็มีเกือบแก้วมั้งเนี่ย
เพราะว่าไอ้ตรงก้นนี่มันจะมีเศษขี้ดินนะ
อ๋อ
เอาพอดีพอดีกับพอแล้ว
พอดี
มันตกตะกอนไว้ข้างข้างใน
โอ้ น้ำผึ้งป่าแท้ๆครับคุณผู้ชม สนใจยังไงก็รีบติดต่อนะครับ หมดแล้วหมดเลย อ๋อ นี่คือที่พี่หามาเหรอครับ
ครับ อันนี้คือว่าหามาไว้
อ๋อ นี่น้ำผึ้งป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับผม สนใจก็สั่งเข้ามานะครับ อันนี้พี่ทำไมสีเป็นเงี้ย
มันไอ มันจะเหมือนรังสุดท้ายที่เราเอาครับ
อ๋อ อ๋อ น้ำผึ้งหนึ่งปี
ครับ เพราะว่ารังมันสีมันไอมันมันเข้มครับ มันเข้ม
อืม
น้ำมันจะเข้มตามไปด้วยครับ
อ๋อ แต่รสชาติไม่ต่างกันนะ
ครับ
อันนี้เป็นปีนี้
อันนี้ก็ปีนี้อยู่แต่ว่าห้างมันมันมันข้ามปีมันข้ามปีอะไรมันหลายเออ
อ่าใช่ รังข้ามปีไม่ใช่ว่าเก็บไว้ข้ามปีนะ
เออ ใช่ใช่
อันนี้คือเก็บปีเดียวกันได้แหละแต่ว่าอันเนี้ยรังมันเป็นรัง
ปีเดียวกัน ตั้งปีเดียว
หนึ่งปีรัง
แต่ว่าสีสีน้ำมันจะ <laughs> แตกต่างไปเนาะเพราะว่ารังมัน
ใช่สีมันแตกต่างแต่รสชาติไม่แตกต่าง
แตกต่างรสชาติ
เมื่อกี้เราชิมแล้ว
เหมือนเหมือนกันรสชาติเหมือนกันแต่ว่านั่นเหนียวน้อยเนอะมันยัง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 ไม่มันมันเข้มข้นอ่ะ
เหมือนกันเลย เขาเรียกว่าอะไร มันเข้มข้นใช่เหมือนน้ำระเหยออกไปเยอะไง
เออ เออนั่นอ่ะ
คือว่านี่ไปหามาได้
หามาแล้วก็เทไว้เหมือนเมื่อกี้เลย
ครับเขาจะมาบีบบีบมันเนาะจะให้ดูนะครับ มันจะมีไอตัวเกสรมันเนี่ยเนาะ
ครับ
สีเหลืองๆมันก็จะมาตกลงไปในมันครับ
อืม
ถ้าถ้าเกิดว่าเราบีบเนาะ
ครับ
นะครับ มันจะละลายตามน้ำอ่ะ
อ่า
ที่เป็นเกสรดอกไม้ครับ
ครับ
แต่มันก็ดีอยู่แต่ว่าน้ำมันจะ
ก็มันมีผสมอยู่นะ
มาสวยครับ
อ๋อ เทคนิคของพี่เขาคือปล่อยมันไหลเอง
ถ้าถ้าถ้ามันลงมันลงลงนั่นเนาะ
ไม่บีบเพราะว่าไม่อยากให้เกสรลงไปด้วย
ครับ
ครับ
มันจะดูเหมือนแบบว่ามาสะอาดแล้วก็มัน
เออมันลงไปนี่มันเป็น อืมถ้าเป็นเนี่ยเตะเนาะ
เหมือนของปลอมเลยครับ
อ๋อ
ดูข้างในมือ
นี่แต่อันนี้ก็ต้องไปกรองอีกรอบใช่ไหมครับ
กองครับกองครับ
อืม อันนี้เรากรองให้ดูไหม
ครับ
เนาะอยากเห็นตอนแบบ
เดี๋ยวทำให้ดูเนาะ
เอาใส่ขวดเลยจะเป็นยังไงนะครับ
ครับครับผม
ครับ ไอ้ถ้าเกิดว่ามันใกล้หมดแล้วจะบีบไม่ใช่นะเนี่ยพอแบบน้ำผึ้งมันหมดแล้วมันไม่ออกแล้วก็มาปล่อยไว้อย่างนี้นี่ให้ผึ้งมาเก็บน้ำผึ้งที่เหลือไปอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะมากรองให้ดูนะครับ อันนี้เป็นกรองครั้งสุดท้ายแล้วมั้ง
ครับ
สุดท้ายพร้อมกรอกใส่ขวดนะครับวันนี้ ดูนี่ สีของน้ำผึ้งป่าแท้ๆครับ โอ้ยกลิ่นมันหอมเออ
หอมเลย หอม
ผมจะพูดเลยหอมมาก
สุดยอด ดู
โอ้ยโอ้ย
เอาเอา
อย่าโดนนะอย่าโดนนะนะ
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อเฮ้ย
เฮ้ยแมวนั่นไง บอกแล้วไม่เชื่อ โอ้ยจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะเนี้ย
อืมไม่มีแล้ว
มันจะมีเศษอะไรนิดๆหน่อยๆติด
ครับมันจะมีเศษ
นี่
แต่นี่ก็อันนี้ก็บบีบนะครับเพราะว่าถ้าเราบีบแรงมันจะเล็ดลอดออก
อืมมีเนาะ
อ๋อ
มาอีก
อันนี้ก็ปล่อยลงไปเองอีกไม่บีบนะครับ
ครับ
นี่ สีอย่างนี้เลยกรองสองรอบนะครับ มีเทคนิคก็คือไม่บีบนะครับ นี่ครับ เราจะใส่ขวดกันแล้วครับผม โอ้โห นี่ น้ำผึ้งป่าแท้ๆครับ โอ้ยมีผึ้งลงด้วย
อืมลุง
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวมันจะลอยอยู่
ครับรอยมันมาจมครับเดี๋ยวเอาออก
อืมมา
สวยงามมากครับคุณผู้ชม
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พอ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 ใช่ใช่ใช่
กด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 
เอา
เลยเลย
เลย อันนี้เต็มขวดเลย ได้แล้วครับผมน้ำผึ้งป่าแท้ๆครับสนใจก็สั่งได้ครับรีบๆด้วยนะครับหมดแล้วหมดเลยครับผม
พี่เมียนี่มาดูแล้วละ
ขอบคุณพี่จายนะครับที่พาไปหาน้ำผึ้งแล้วขอบคุณพี่ยะป่านะครับผมขอบคุณมากครับพาไปหาน้ำผึ้งครับผม ก็คุณผู้ชมสนใจนะครับก็สั่งเข้ามาได้ครับผมน้ำผึ้งป่าแท้ๆอย่างนี้เลยครับยืนยันไหมยืนยันไหม
ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเขาขึ้นป่าไปเลย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้ครับไปชอน้ำผึ้งป่าไล่มาได้อีกนะครับ